ครับ พร้อมไหมครับ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับรวมถึงประชาชนที่อาจจะกำลังติดตามฟังการแถลงข่าวสดในครั้งนี้อยู่นะครับ สืบเนื่องจากสถานการณ์การประทะกันระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา นะครับครั้งล่าสุดที่ดำเนินต่อเนื่องมาจนเข้าสู่วันที่สาม ตัวผมเองในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้ติดตามสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วงต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหกจังหวัด ซึ่งส่งผลให้มีคนที่ต้องอพยพมากกว่า หนึ่งแสน คน มีโรงเรียนและโรงพยาบาลที่ต้องปิดทำการไปเป็นจำนวนมาก ผมเองต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทหารทั้งสี่นายที่เสียชีวิตระหว่างการปะทะ และขอส่งกำลังใจให้กับทหารอีกจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในขณะนี้ ผมยืนยันครับว่าความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและชีวิตของทหารไทยนั้นไม่ควรต้องมาสูญเสียกับสงครามที่ไม่มีความจำเป็น เช่นเดียวกับชีวิตของพลเรือน สิบเจ็ด รายและทหารอีก สิบแปด นาย ที่ได้สูญเสียชีวิตจากการสู้รบในระลอกแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนนับแสนคน คนแก่เด็กเล็ก สัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ควรต้องได้รับผลกระทบ จากการที่เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หากรัฐบาลได้จัดการอย่างเด็ดขาด ต่อปัญหาซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้นั่นก็คือขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งหล่อเลี้ยงระบอบฮุนเซน ทุกท่านครับวันนี้เสียงเรียกร้องจากประชาชนก็คือต้องการการจบปัญหาในเรื่องนี้อย่างถาวร แต่คำว่าการจบปัญหาในเรื่องนี้หรือ end game ที่ผมได้สื่อสารไปเมื่อวาน ฉากจบของเรื่องนี้พวกเราได้มองเห็นอย่างตรงกันหรือไม่ การต่อสู้การสู้รบเพื่อช่วงชิงประเทศการรบให้จบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นไปเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติในยุคปัจจุบัน เพราะจะทำให้เกิดความสูญเสียเสียหายมหาศาลต่อทหารฝั่งเราเอง และประเทศไทยเองก็จะถูกโจมตีจากนานาชาติในฐานะประเทศผู้รุกราน การจบปัญหาที่แท้จริงจึงหมายถึงการคืนชีวิตปกติสุข สู่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ทุกคนไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง การทำมาค้าขายตามแนวชายแดนกลับมาเป็นปกติสุขเหมือนในอดีต ตัวผมเองเห็นด้วยอย่างยิ่งกับคำพูดของรองแม่ทัพภาคที่สอง พลตรีณัฐศรีอินทร์ครับ ที่ท่านได้ออกมาแสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้ว่าไม่มีการรบใดไม่จบด้วยการเจรจา ดังนั้นโจทย์ของเราในวันนี้เพื่อนำไปสู่ฉากจบ ที่สุดท้ายก็ต้องจบด้วยการเจรจา จึงจะต้องดำเนินการด้วยสามหลักการที่สำคัญดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งครับ การใช้กำลังทางการทหารต้องมีไว้เพื่อการดูแลปกป้องอธิปไตย เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นไปตามกฎการใช้กำลัง และการตอบโต้อย่างได้สัดส่วน เพื่อหยุดยั้งการคุกคามของกัมพูชา ข้อที่สองครับ การดำเนินการทุกอย่างจะต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง ไม่ปฏิบัติเกินหลักสากล จนไทยเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไปตกหลุมพรางของฮุนเซน ว่าเรากำลังเป็นฝ่ายรุกรานก่อน ข้อที่สามครับ การใช้การทูตกดดันกัมพูชาให้กลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา โดยร่วมมือกับนานาชาติ การใช้กลไกระหว่างประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุด เช่น การใช้เรื่องสแกมเมอร์เป็นธงนำครับ ดึงความร่วมไม้ร่วมมือกับชาติมหาอำนาจและทุกประเทศทั่วโลก ในการอยู่ข้างประเทศไทย เพื่อปราบปรามสแกมเมอร์และการฟอกเงิน ผมขอตั้งข้อสังเกตดังต่อไปนี้ครับ ว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชานั้น รวมถึงสาเหตุการปะทะครั้งที่แล้ว รวมถึงครั้งนี้ ล้วนเกิดมาจากสาเหตุเดียวกัน นั่นก็คือความพยายามในการปกป้องเครือข่ายสแกมเมอร์ที่หล่อเลี้ยงระบอบฮุนเซน การปะทะครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นหลังจากการอายัดทรัพย์สินของเบนสมิธ ยิมเลียก โกอาน เฉินจื้อ ที่ปรึกษาคนสนิทของฮุนเซน ที่ดูแลอาณาจักรคาสิโนและสแกมเมอร์ทั้งในกัมพูชาและในต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ผมจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาให้ดีครับ ว่าการปะทะกันในครั้งนี้เป็นเพียงแผนการเบี่ยงประเด็นของฮุนเซนหรือไม่ และเหตุที่รัฐบาลทุ่มเทกับการสู้รบอย่างเต็มที่กำลังกลายเป็นการเดินตามแผนการของฮุนเซนหรือเปล่า ที่ต้องการพลิกสถานการณ์จากการที่โลกกำลังล้อมกัมพูชาด้วยประเด็นสแกมเมอร์ กลับกลายให้โลกมาล้อมไทยเองด้วยข้อหารุกรานประเทศที่อ่อนแอกว่า หากรัฐบาลต้องการเพียงแค่คะแนนนิยมครับหรือการเดินตามไปการตามกระแสชาตินิยม การรบโดยใช้กำลังทางการทหารแบบให้สุดซอย อย่างที่ กำลังทำอยู่ก็อาจจะตอบโจทย์ตามนั้น แต่หากเรามีเป้าหมายร่วมกันครับว่าจุดจบที่แท้จริงของเรื่องนี้คือการทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เดินไปสู่สันติภาพและความมั่นคงถาวรที่ยั่งยืน เพื่อปกป้องประชาชนไทยตลอดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชานั้น รวมถึงการปกป้องชีวิตของทหารทุกนายไม่ให้ต้องสูญเสียมากไปกว่านี้ วิธีการออกจากปัญหานี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติทางการทหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่รัฐบาลต้องเปิดแนวรบทั้งสามแนวรบดังที่ผมได้มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้ซึ่งผมจะขออธิบายเพื่อเพิ่มเติมความชัดเจนในการแถลงในวันนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับแนวรบทางการทหารขอยืนยันอีกหนึ่งครั้ง ว่าการใช้กำลังทหารนั้นต้องเป็นวิธีการสุดท้ายใช้เท่าที่จำเป็น เมื่อเครื่องมืออื่นๆถูกใช้ไปจนหมดแล้วและไม่ได้ผล และหากมีเหตุให้เกิดขึ้น รัฐบาลก็ต้องดำเนินการไปภายใต้กฎกติกาสากล เป็นที่ยอมรับตาม กฎระหว่างประเทศและนานาอารยประเทศเพื่อปกป้องให้ไทยไม่ตกอยู่ในฐานะผู้รุกรานรังแกประเทศที่อ่อนแอกว่า ซึ่งประเด็นที่กัมพูชา เป็นซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่กัมพูชาใช้โจมตีประเทศไทยมาโดยตลอด จากสถานการณ์ขณะนี้ครับกัมพูชาใช้อาวุธหนักโจมตีตอบโต้ไทยรัฐบาลควรตัดสินใจทางการทหารโดยยึดหลักการปกป้องตนเอง ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเป็นไปตามหลักสากล ว่าเราใช้กำลังทางการทหารอย่างเข้มแข็งนั้นเพื่อการจัดการภัยคุกคามเฉพาะหน้า ไม่ใช่เพื่อการรุกรานแต่อย่างใด ผมขอให้รัฐบาลคำนึงถึงการจำกัดขอบเขตการรบครับการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเหมาะสมโดยมุ่งเน้นการลดระดับความตึงเครียดทางการทหารผ่านการใช้แนวรบที่สองนั่นก็คือแนวรบทางการทูตไปพร้อมๆกับทางการทหารด้วย ในด้านแนวรบการข่าวสารและการทูตครับ ท่าทีของนายกรัฐมนตรี เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศไทย นั่นคือการบอกว่าจะไม่มีการเจรจาสันติภาพอีกต่อไป เพราะแม้แต่รองแม่ทัพภาคสองก็ยังเคยยืนยันว่าไม่มีการรบใดไม่จบลงที่โต๊ะการเจรจา ในทางกลับกันครับการรบเป็นส่วนหนึ่งของการกดดันให้กัมพูชาซึ่งไม่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ต้องกลับมายอมร่วมเจรจา ตามข้อตกลงสันติภาพที่ได้มีการลงนามกันไปก่อนหน้านี้ แต่คุณอนุทินกลับเป็นฝ่ายปฏิเสธการเจรจาเสียเอง กำลังทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กำลังกลายเป็นผู้กระทำความผิดในสายตาประชาคมโลก ซึ่งคนที่กำลังได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทยในขณะนี้ก็คือระบอบฮุนเซนนั่นเอง ในขณะที่การรบกำลังดำเนินการอยู่ครับรัฐบาลต้องตระหนักไว้อยู่เสมอ ว่าการดำเนินการทางการรบนั้นมีไว้เพื่อการป้องกันตัวเองและเพื่อบังคับให้กัมพูชากลับมาทำตามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ โดยครั้งนี้ต้องมีการปรับการทำงานของ เอ โอ ที หรือผู้สังเกตการณ์อาเซียน ให้ทำงานอย่างเต็มที่และมีความหมาย เป็นคนกลางที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการฝ่าฝืนข้อตกลง สันติภาพที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกซึ่งจะเป็นนกลไกสำคัญในการป้องกันการกลับมาปะทะกันซ้ำอีกหนึ่งครั้งในอนาคต นอกจากนี้รัฐบาลควรเดินหน้ากดดันกัมพูชาในเวทีออตตาวาคอนเวนชั่นเช่นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านเสียศักดิ์คงเกียรติแก้วเพิ่งดำเนินการไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มาสู่แนวรบที่สามครับนั่นก็คือแนวรบการปราบปรามสแกมเมอร์ เพื่อให้แนวรบทางการทูตของไทยบรรลุผลสำเร็จและโลกล้อมกัมพูชา รัฐบาลต้องเปิดแนวรบล้อมกัมพูชาด้วยการปราบสแกมเมอร์อย่างด้วยการเดินหน้าอย่างสุดซอยในการขุดรากถอนโคนขบวนการสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นหัวใจของระบอบฮุนเซน กระทรวงการการต่างประเทศต้องดำเนินการตามแผนการประสานความร่วมมือกับแต่ละประเทศในการจัดการสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก โดยใช้การประชุมนานาชาติว่าด้วยการปราบสแกมเมอร์ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลักดันบทบาทไทยให้เป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้ครับและประสานความร่วมมือกับนานาชาติให้ได้ ดังที่พรรคประชาชนและภาคประชาสังคมได้เคยนำเสนอแนวทางในเรื่องนี้ไว้ นอกจากนี้รัฐบาลยังต้องสั่งการให้ปปงเดินหน้าอายัดทรัพย์สินบุคคลไทยครับที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ ไม่ใช่ตัดตอนแค่ การดำเนินการยึดทรัพย์แค่ชาวต่างชาติอย่างเบนสมิธเฉินจื้อก๊กอานและยิมเลียก เพราะถ้าหากรัฐบาลไม่จริงจังในเรื่องนี้ การให้กระทรวงการต่างประเทศประสานความร่วมมือกับนานาชาติในฐานะเจ้าภาพก็จะกลายเป็นเพียงแค่ละครปาหี่ตบตาชาวโลกประเทศไทยก็จะกลายเป็นตัวตลกในสายตานานาชาติ ทุกท่านครับการยึดหลักการเช่นนี้ไม่เพียงจะนำไปสู่การจบปัญหาในระยะยาว แต่จะทำให้ไทยไม่เสียเปรียบในเวทีโลก สามารถที่จะตอบโต้ฮุนเซนได้อย่างเหนือกว่า ทั้งใน ระดับแนวรบทางการทหารการข่าวและการทูต สุดท้ายผมย้ำว่ารัฐบาลไทยต้องตั้งหลักให้มั่นครับ ว่าแนวรบที่สำคัญในตอนนี้คือการทูตควบคู่กับการทหาร โดยมุ่งเป้า กับการกลับไปสู่การกดดันกัมพูชาให้กลับสู่โต๊ะเจรจาโดยใช้การปราบสแกมเมอร์เป็นหัวใจในการดำเนินการ หยุดเดินอ้อมครับต้องพุ่งเป้าสู่แกนกลางของปัญหาเราจะต้องพลิกวิกฤตการณ์ในครั้งนี้เป็นโอกาสในการกวาดล้างกลุ่มชนชั้นนำที่หากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน หยุดสร้างสงครามเพื่อกลบเกลื่อนอาชญากรรมที่ตัวเองเป็นคนก่อ โดยใช้เลือดเนื้อของชีวิตทหารและประชาชนเป็นตัวประกัน สำหรับการแถลงการอย่างเป็นทางการในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเชิญ ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามได้เลยครับ
แต่ก่อนหน้านี้ครับในโพสต์ Facebook ที่คุณอนุทินได้นำเสนอไปในข้อหนึ่งก็คือมีเรื่องของการดำเนินการขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา ซึ่งมันก็นำมาสู่กระแสวิจารณ์ของนักวิชาการว่าเป็นการไปเข้าข้างกองทัพหรือเป็นการโหนกับกระแสของชาตินิยมหรือเปล่า
ครับก็ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งตามแถลงการที่ได้ลงรายละเอียดมากขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการใช้กำลังทางการทหารต้องมีไว้เพื่อการป้องกันตัวเอง การปกป้องอธิปไตยนะครับซึ่งต้องเป็นไปตามหลักสากลแล้วก็เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วน นะครับแล้วก็ต้องพุ่งเป้าไปที่การที่เพื่อขจัดภัยคุกคามเฉพาะหน้า นะครับถ้าการดำเนินการทางการทหาร เอ่อเป็นไปตามหลักทั้งหมดที่ผมได้ว่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับที่กองทัพควรจะต้องดำเนินการครับ
ตอนนี้เนี่ยคำพูดของนายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนแล้วว่าอาจจะไม่ถอยไปสู่จุดที่การกลับไปสู่โต๊ะเจรจา ในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยมีโอกาสใช้กลไกของรัฐสภาที่มันจะเปิดสมัยประชุมในการ อาจจะในการเสนอแนะหรือว่าเป็นกลไกบังคับให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยดำเนินไปตามแนวทางที่ได้เสนอไป
ครับก็คงใช้ในทุกๆเวทีนะครับอย่างเวทีในการแถลงวันนี้เนี่ยจริงๆก็อยากจะแนะนำท่านนายกลองกลับไปพูดคุยกับทางท่านรองแม่ทัพภาคสองนะครับรวมถึงฝ่ายความมั่นคงที่ผมได้บอกไปว่าท่านเองก็เคยได้ออกมาให้ความเห็นว่าไม่มีการรบใดไม่จบที่การเจรจานะครับผมเข้าใจความรู้สึกในความสูญเสียของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามจังหวัดตามแนวชายแดนรวมถึงประชาชนทั่วทั้งประเทศที่ติดตามสถานการณ์ตอนนี้อยู่นะทุกคนอยากจบปัญหา แต่คำถามที่สำคัญที่จะต้องพูดคุยกันให้ตกผลึกร่วมกันซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้อง ชี้แนวทางให้ประชาชนเห็นอย่างชัดเจนนะว่าจุดจบที่แท้จริงของสถานการณ์ไทยกัมพูชานั้นอยู่ที่ตรงไหนนะครับสำหรับพวกเราเองเรายืนยันว่าจุดจบนะครับที่แท้จริงของเรื่องนี้ก็คือการคืนความมั่นคงคืนสันติภาพคืนชีวิตที่เป็นปกติสุขสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับตามแนวชายแดนซึ่งการจะทำเรื่องนี้ได้ก็ต้องใช้ทุกวิถีทางทั้งสามแนวรบนะครับในการกดดันให้กัมพูชาเนี่ยยอมที่จะกลับมาสู่การเจรจากับประเทศไทย นะครับการรบไปแบบการใช้กำลังทหารแบบสุดซอยเพื่อเข้าไปรุกรานหรือยึดครองประเทศเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วในโลกยุคปัจจุบันและจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยขาดความชอบธรรมในเวทีโลกครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือมันมันก็สะท้อนหลายๆอย่าง อย่างแม้แต่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเพราะปัญหาก็คือกัมพูชาเขาไม่จริงใจต่อให้มีการเจรจาหรือว่าลง เอ็ม โอ ยู ก็ ตกลงกันอีกครั้งเนี่ยปัญหาชายแดนไทยกับกัมพูชามันก็ไม่มีทางที่จะจบลงได้ง่ายๆปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าความจริงใจของกัมพูชาไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลย
ครับ ครับ ผมเองก็ไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้เพราะคิดว่าทางรัฐบาลของกัมพูชาเองมีความจริงใจที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับแต่คำถามที่สำคัญก็คือเราจะกดดันเพื่อให้เขายอมที่จะเดินเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้อย่างไรนะฮะดังนั้นการดำเนินการทางการทหารนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วถ้าต้องการที่จะขจัดภัยคุกคามเฉพาะหน้าเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้เขาไม่ได้มีขีดความสามารถในการที่จะทำร้ายประชาชนคนไทยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ตราบใดที่เป็นไปตามหลักสากลปกป้องตนเองปกป้องอธิปไตยและเป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนนะครับในขณะเดียวกันการใช้กำลังทางการทหารอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอทางการทูตก็ต้องดำเนินการไปนะครับซึ่งหัวใจของการดำเนินการทางการทูตที่สามารถดึงประเทศมหาอำนาจรวมถึงทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยให้เข้าข้างประเทศไทยเอาโลกล้อมกัมพูชาได้จริงๆเนี่ยก็ต้องใช้ในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นแก่นกลางของการดำเนินการทางการทูตนะครับกดดันประเทศกัมพูชาทั้งสามแนวรบนะครับทางการทหารข่าวสารการทูตแล้วก็การปราบปรามสแกมเมอร์ก็จะเป็นวิธีการที่ผมและพรรคประชาชนมองเห็นว่าเราจะสามารถกดดันนะครับกัมพูชาเนี่ยให้ยอมกลับเข้าสู่การเจรจาสันติภาพได้ครับ
อยากให้ประเมินท่าทีของนายกรัฐมนตรีขณะนี้ครับว่าตอนนี้รัฐบาลเดินตามกองทัพหรือเปล่าแทนที่จะมีการประสานงานกันหรือเป็นผู้ที่สั่งการกองทัพเพราะว่าดูจากบทบาทของนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเหมือนจะปล่อยให้กองทัพเป็นคนดำเนินการโดยการทหารเป็นหลัก
ครับเอ่อเรื่องนี้จริงๆได้สื่อสารมาก่อนหน้านี้หลายรอบแล้วนะครับก็เรายืนยันในเรื่องของหลักการที่รัฐรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพนะครับการที่นายกอาจจะตีเช็คเปล่าให้กองทัพจัดการได้ทุกเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่สามารถที่จะปฏิเสธการดำเนินการใดๆของฝ่ายความมั่นคงได้ นะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าการใช้กำลังทางการทหารก็ต้องเป็นไปตามหลักการทั้งหมดที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้แล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่มีความรับผิดรับชอบต่อการบริหารสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาโดยตรงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณพูดถึงเมื่อวานนะครับที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่าในในกรณีที่ ตอนนี้มันมีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะมีการเสนอให้รัฐบาลเรียกร้องให้ใช้มาตราหนึ่งห้าห้าหรือหนึ่งหกห้าเนี่ยในการเปิดอภิปรายทั่วไป
ครับ
แต่ไม่ลงมติของรัฐสภาในส่วนนี้อาจจะทำให้ไทม์ไลน์ของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะ ไม่ตรงไปตาม เอ โอ เอ และอาจจะเป็นผลให้เรื่องของกา ที่ฝ่ายค้านที่พรรคเพื่อไทยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะล่มไปด้วย
ครับก็การ ยื่นญัตติในลักษณะนั้นก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะสามารถทำได้นะครับผมเองคงจะไปตอบแทนไม่ได้ว่า ควรหรือไม่ควรยื่นนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าจะต้องมีการเปิดอภิปรายขึ้นมาไม่ว่าเวทีใดๆก็ตามโดยเฉพาะยิ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่ นะครับส่วนในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยก็ขอให้ติดตามนะครับการทำหน้าที่ของของพรรคประชาชนนะครับซึ่งเราเองก็ มุ่งหวังอยู่ว่าจะให้สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ตามกรอบ เอ็ม โอ เอ ครับ
สุดท้ายแล้วจะต้องมีการไปคุยกับทาง ฝั่งพรรคเพื่อไทยอีกรอบนะครับว่าในช่วง สิบห้า วันหลังวาระสองเนี่ย จะไม่มีการยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจ หรือต้องไปคุยกับทางรัฐบาลด้วยไหมว่าไม่ต้องไปยื่นญัตติมาตราหนึ่งหกห้า
ครับ ก่อนหน้านี้จริงๆต้องยืนยันนะฮะว่าผมและพรรคประชาชนเองเนี่ยก็เราได้มีการหารือนะครับทั้งหน้าบ้านหลังบ้านกับเพื่อนสมาชิกรัฐสภามาโดยตลอดไม่ว่าฝ่ายใดนะฮะแต่ไม่มีการเจรจาตกลงใดๆนะครับว่าตกลงแล้วจะหลบให้ยื่นให้ไม่ยื่นให้ไม่เคยมีการพูดคุยอย่างนั้นใดๆทั้งสิ้นนะฮะเรามีการแสดงเหตุผลนะครับว่าวัตถุประสงค์ของพรรคประชาชนในการ มีเซ็น เอ็ม โอ เอ ให้เกิดขึ้นเพื่ออะไรนะครับเพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้งไปพร้อมๆกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วการที่แต่ละพรรคแต่ละฝ่ายจะตัดสินใจในการยื่นญัตติไม่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือใช้ช่องทางอื่นๆเนี่ยก็เป็นสิทธิ์เต็มที่ของแต่ละพรรคแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งในตัวของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราก็ยืนยันฮะว่ายังไงขอดูนะครับการพิจารณารัฐธรรมนูญในวาระสองและวาระสามที่จะถึงนี้ก่อนนะครับซึ่งจะเป็น ประเด็นหนึ่งนะครับที่เราใช้เป็นส่วนสำคัญในการพิจารณาว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
ตัวตัวชี้วัดในการดูหลังจากวาระสองนี้ดูตรงไหนเป็นหลักครับเสียงโหวตสวนี่มีส่วนในการพิจารณาด้วย
หลักๆอย่างน้อยๆก็ต้องมีการพิจารณาผ่าน นะครับในวาระที่สองแล้วก็ในวาระที่สามนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาสาระเองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยผ่านออกมาจากชั้นกรรมาธิการแล้ว นะครับก็ถ้าสามารถดำเนินการผ่านไปได้ทั้งอีกสองวาระที่เหลือนะครับก็ยังเชื่อว่าการดำเนินการไปตาม เอ็ม โอ เอ เนี่ยก็ยังเดินหน้าอยู่ตามนั้นครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้เดี๋ยวจะมีพิธีเปิดซีเกม
ครับ
ท่านทำแหละที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหาหลายเรื่องทั้งเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการความพร้อมในการจัดงานต่างๆเนี่ยทางพรรคประชาชนเองจะมีบทบาทของฝ่ายค้านในการเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าในฐานะที่กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเจ้าภาพของซีเกมเนี่ยงบประมาณที่ใช้หายไปไหนหรือว่ามีการมีความบกพร่องไม่พร้อมอย่างไรบ้าง
ครับก็มีมีสสของพรรคประชาชนเองก็ติดตามในเรื่องนี้อยู่นะครับผมเองก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าในปัญหาทุกๆเรื่องนะครับในส่วนของพรรคประชาชนเราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการติดต่อเอ่อติดตามตรวจสอบอย่างเต็มที่ครับ
ตรงนี้มันก็ถือเป็นหน้าความของประเทศนะครับ แล้วก็มันมี หารือประเด็นนี้กันมาตลอด มองว่าควรจะแก้ไขหน้างานยังไงเพื่อไม่ให้กระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไหมครับ
ครับก็ตามหน้าข่าวที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพนะครับสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของอาจจะเป็น ข้อท้วงติงนะครับที่มีบางภาคส่วนออกมาแสดงออกในทางสาธารณะเนี่ยว่าอยู่ดีๆมีการเปลี่ยนในเรื่องของทีม ที่มีการออกแบบงานต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรกับในเรื่องของฝ่ายการเมืองนะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เองผมเองก็อยากจะส่งคำถามกลับไปยังทางฝั่งรัฐบาลนะก็ไม่อยากให้เรื่องที่มีข้อกล่าวหาในกลายเป็นเรื่องจริงจริงๆรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการจัดการเรื่องนี้ให้อย่างดีที่สุดครับ
มองว่าไม่ควรเอาเกมการเมืองเนี่ยมาทำลายภาพลักษณ์ประเทศถูกไหมครับ
ครับก็ต้องเป็นสิ่งที่พวกเราต้องตั้งคำถามต่อรัฐบาลนะฮะว่าเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ยมีเหตุผลอะไร ที่จะต้องมีการเปลี่ยนในส่วนของทีมงานที่อยู่เบื้องหลังในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ช่วงมากครับ อยากสัมภาษณ์นะครับ ขอบคุณครับ